คิดถึง
อาตาว่าหายหน้าหายตาเหมือนกันนะโอ้ทำไมอาบน้ำรอแท้วันนี้
เออ
ไปอยู่ทางไหนเพิ่งมานี่
เพิ่งได้เพิ่งได้ว่างมาครับอาตา
โอ้ งานเยอะเนาะ
<laughs> งานเยอะงานเยอะงานเยอะ
ปากไม่ใช่เด้อปาก
โอ้เห็นว่าอาตาเพิ่งหายป่วยบ่
เอ้ยเพิ่งหายนี่ เอ้ยเอ้ย
ไอ
เป็นสิบกว่าวันแล้ว
ป่วย
เป็นสิบกว่าวันละ
เอ้ย
อืม
ไม่สบายนี่
เป็นทั้งสองเราก็หายแล้ว
เป็นทั้งสองเลยนะ
เออแต่เราแต่เราเป็นมีแรงเราก็เดินได้
หยุดแล้ว ไปชั่วแล้วกินข้าว
คอยยังชั่วแล้วใช่ไหม
กินได้แล้ว
ตอนนี้ก็เดินเกี่ยวหญ้าได้แต่มันไข้ไข้ยืนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกินข้าวสองสามสี่ครั้งเลยวันหนึ่งกินจุแล้ว
เริ่มมีแรงแล้วใช่ไหม
โอ้ยแต่ก่อนไม่กินเลย
กินไม่ได้เลย
<laughs> ไม่กินเลยนะอ๋อ
วันยังค่ำ เออนึกว่าเปล่า
ไม่หิวข้าว โอ้ยไข่ไข่วัดใหญ่เลย
ไม่รอดแล้วแบบนี้
ไม่ดีกลัวล้มคนวัวเขาตายก็เพราะแบบนี้ เออไปติดเชือกติดอะไร
อ่า
อืมเขาต้องเชือกไว้สั้นๆ
อืม ครับผม
ตัวนี้ปล่อยเชือกตอนนั้นปล่อยไม่ได้มันดื้อ
อ่า
ตัวแม่มัน
เอาง่ายๆก็คือถ้าโคลนเยอะๆนี่วัวมีสิทธิ์ตายได้
อืม เรามีมีตะขาบด้วยนะ
มีตะขาบด้วย
อืมมีตะขาบตะขาบดำๆน่ะเออเออตัวใหญ่ๆ
อ๋อ ครับผม หนึ่งที่คุณยายเห็นนะ
ตัวใหญ่ทำความสะอาดติดไอ้เราะเราะเราะนี่อย่าให้มันเข้ามา
อ่า
มันจะอยู่ในนี้ในขี้มันอ่ะ
อ่า
ยายเคยเห็นมันนั้นสิบตัวปีที่แล้ว
ตะขาบนะ
อืมตะขาบใหญ่ที่ดำๆอยู่อยู่ใต้นี่
มันอยู่แบบไหน ดินแบบไหน
อยู่ใต้ใต้ขี้วัว
อ่า
เราก็ทำความสะอาดมาเรื่อยๆอย่าให้มันมันเข้ามา
อ๋อ ครับผม
อืม
อืม
เราก็รักษาจนมา
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้มา เยี่ยมคุณยายคนเก่งของเรานะครับ นู่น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  นะ ไม่รู้ว่าแกกำลัง ทำอะไรอยู่นะครับ ยาย แกไม่รู้ว่าผมมานะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
โอ้หายหน้าหายตานะ
หายหน้าหายตาหายจับมือหน่อย โอ
จับมือหน่อย้
คิดถึงจริงเลย
จ้าคิดถึงเหมือนกัน
โอ้ อันนี้ทำไมมันอ้วนจริงเลยนี่
อ้วนกินยาวันละสามกระสอบ
แล้วทำไมหายาได้ไหวทีนี้
หาเขานั่นกระซองตรงนี้กันนึง
โอ
ช่วย้กันช่วยกัน
ช่วยกันนะยายนะ
จ้า
ครับผม
นี่ แมงมันเยอะแยะเห็น
แมลงอะไรครับยาย
แมลงเล็กๆแมลงเล็กๆตัวเล็กๆมันเกือบกัดตัว
ไหน
กัดเจ้าของด้วยตัวเล็กๆเขาเรียก
แมลง มดไหม
เอ๊ะที่เล็กๆเออไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ่า อ๋อ
คิดเห็นเฮ้ยนานแล้วว่าบวบก็ใกล้จะหมดแล้วไม่เห็นมา
ครับผม อันนี้คือคุณยายจะจุดไล่แมลงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไล่เดี๋ยวก็ดับดับทิ้งอ่ะแต่กลับบ้านก็ดับทิ้งก็ไฟนี่ก็สว่าง
อ๋อ
เขามีไฟให้มันกินไฟ
ครับผม คือเราต้องการแค่ว่าจะจุด
เออนี่เขาว่าเหมือนเหมือนไอ้เหมือนที่เขาฉีดยา
อ๋อ
เออเอาเปลวไฟมันเข้าไปมันหนีดูมันโคลนอ่ะ
อา ครับผม จุด ยอย่างงี้ทุกวันไหมครับคุณยาย
เอ้ย ทุกวัน
อ๋อ
ไล่ไปพอประมาณไฟมันแจ้งเราก็หยุด เรากลัวไฟมันไหม้ตัวก็
อืม ครับผม
เอาน้ำมาฉีดฉีดฉีด
อา ผมเพิ่งดูข่าวไปเนี่ย เขาจุดไฟในทุ่งนา
จุดไฟทิ้งไว้เออ
ไม่ เขาจุดไฟอย่างงี้แหละ แล้วไหม้คอกวัว <chuckles>
ก็ว่าอะไรไม่หดรถหดเรือที่
นั่นแหละครับ อ
บังไฟตอนนั้นืไฟรถกี่คัน
ม อา อันตรายเนาะ
ยายก็ดูข่าวเออ
อา ครับผม
แต่ดูคิดถึงจังเลยทำไมไม่มาเนาะตอนที่ว่าบวบบวบกำลังมีลูกออกคิดถึงไม่เห็นมาเลยนี่กำลังเริ่มมา
อ๋อ ครับผม
กินได้ชุดหนึ่งหมดแล้ว
อืม อันนี้ไปหาหญ้าที่ไหนครับอะยาย
แถวแถวนี้แถวนี้แถวถนนแถวสวนคนอื่น
อ๋อ ครับผม
แต่เขาไม่ได้คิดยาก
อา
ฝนตกมากแล้วกูเฮียเลย
ทำไมครับคุณยาย
หายากเนาะมันแฉะนี่มันกัดตีนกัดขากัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดอะไรต่ออะไรหมดเลยลูกเอ้ย
ถ้าฝนตกนะ
อืมลำบากเหลือเกิน
ไม่ใช่หาหญ้าง่ายนะ
อืม
หญ้ามีเยอะแต่ว่าไปเอายาก
ยากมันแฉะมันแฉะแล้วก็มันกินในเท้าเนี่ยไปเปื่อยหมดเออเปื่อย
อื ม เปื่อยด้วยอ๋อ
แดงขึ้น
ครับผม
เราก็สู้เราขนาดรองเท้าเนี่ยยังไม่อยู่เลย
อืม
เราก็หากินของมันอย่างเงี้ยแล้วก็กินเฟืองด้วยเอ้า
ครับผม
ตัวเล็ก
วันหนึ่งนี่กี่กระสอบครับคุณยาย
บางวันก็สี่กระสอบบางวันก็สามบางวันก็สองลดลดไปเรื่อยถ้าถ้าฝนตกเลย
อ๋อ ครับผม
เอาไม่ไหว
แล้วฟางวันละกี่ก้อนครับคุณยายทีนี้
ฟางเยอะหมดแล้วฟางหกสิบฟางร้อยก็ก้นหมดแล้ว นี่ไปหาซื้ออีก
อย่า อย่าบอกนะว่าสามก้อนร้อยทีนี้
ของเรา สี่ก้อนร้อย
สี่ก้อนร้อยนะ โอ้ ราคาพอรับได้อยู่นะถ้าสี่ก้อนร้อย
เออสี่ก้อนร้อยนี่ก็ซื้อมาแล้วเมื่อวานสองร้อยโอ้เมื่อก่อนหมดแล้วนี่
อ๋อ ครับผม
มันกินมันกินฟางแล้วก็ กินฟางตอนค่ำจะให้กินฟางใช่ไหม
อา
ตอนเช้าเราจะกินหญ้า
ครับผม
ตอนเที่ยงกินอีกเอาอีก
อ๋อ
กินไม่รู้พอเลย ดูมันเป็นเนี่ย
โอ้โฮ ผู้ชมครับ ถ้าฟางสี่ก้อนร้อย วันหนึ่งนี่กี่บาทครับคุณยาย ค่าอาหารมันนี่
อ้าวก็วันหนึ่งก็หมดสอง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 มัดใหญ่
ห้าสิบบาท
เออมัดมัดใหญ่ๆสองเลย
อาครับ อา
แต่ให้กินไม่มากเลยนั่นสองกินสองเวลา
อืม ครับผม
แล้วก็ญาติอีกสี่กระสอบ
อื
ต่อวัน
ม
บางวันก็สี่บางวันก็สามแล้วแต่บางวันเขาป่วยเขาไข้ตอนนั้นเขาไม่ได้เราก็หาไม่ได้
อา อ๋อ แสดงว่ามันก็มีโอกาสได้อดเหมือนกันนะ
วันวันวันอดก็อดแต่ไม่ให้อดมากหรอกให้กินให้กินเล็กๆให้กินน้อยๆกินเค็มๆ
ทำไมครับคุณยาย อ๋อ
แต่ช่วงนี้วันนี้ได้กินเยอะ ได้กินเยอะติดกันสองวันถ้าเราไม่เราไปธุระเราไม่ได้กินก็กินแต่กินละวันละละสองสองปุ๋ยละ
อืม ครับผม
เออ ที่ไม่มากก็สองปุ๋ยถ้ามากก็สี่ปุ๋ย
อืม ครับผม
แค่นั้นแหละ
อืม
<coughs> แล้วก็เฟืองวันละสองก้อน
ครับผม
คนใหญ่ๆ
แล้วได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมอะยาย
เอามาออกไม่ได้เพราะว่ามีข้าวมีอะไรเหยียบข้าวเขา
อ๋อ
นี่ตอนนี้ยังไม่ได้มี ใส่อันนี้เลยนี่
อ๋อ ถ้ามี
เออถ้าไม่อย่างนี้เขาก็ออกไปได้ไปไปมัดอยู่ไอ้ที่ศูนย์เด็ก เลยจะเอาขี้มันออกนี่ขี้โคลน
อ๋อ
เห็นไหมขี้ออกไม่ได้มันชน มันมันเต้นยังไงเราเข้าไม่ได้เลย <laughs> มันกระแทกตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ตัวเล็กหน่อยตัวเล็กหน่อย
ระวังนะยายนะ
จ้ะ
ครับผม
ตัวเล็ก
อืม
เออ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเอาไปผูกข้างนอกน่าจะช่วยทุ่นแรงเราได้เยอะนะ
แต่ยังไม่ได้เข้ากี่เดือนอีกว่าว่าเกี่ยวข้าวอ่ะ
อ่ากว่าจะเสร็จนะ
ถึงจะออกอืม
อืม
นี่เปลวไฟ
คือถ้าวัวได้ผูกข้างนอกผมว่ามัน
มันมันดีขึ้นบางวันก็ ถ้าตอนนั้นก็สามสี่วันออกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้อืมเอาออกเลยออกให้มันเต้นให้มันร่างกายสมบูรณ์นะแต่นี้เอาออกไม่ได้
เมื่อก่อนนะ อ๋อ ครับผม
ช่วงนี้มันเล่นไปเล่นข้าวเขา
ครับผม
เขาจะจับเอา
<laughs>
<laughs> เสียค่าปรับอีก
ไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มเราก็ต้องขังไว้อย่างนี้
อ่า
ดูแลอย่างนี้
เมื่อกี้คุณยายบอกว่าเอาออกไปให้มันได้เต้น
อืม
ทำไมถึงว่างั้นครับยาย
ให้ออกกำลังกายเหรอเนาะเหมือนคนละเออมันมันได้เต้นมันได้วิ่ง
อ่า อ่า
<coughs> เดี๋ยวเราจะสักวันหนึ่งเราจะเอาตัวนี้ไปผูกสักวันหนึ่งจะเอาขี้มันออก
โอเละแล้วนะนี่
มันเละแล้วมันเละแต่มันยังไม่ถึงหัวเขา
เละแต่ยังไม่ถึงหัวเข่า
ตอนเออตอนนั้นเราสะอาดตรงนี้มันเกลี้ยงเลยสะอาดตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม ไม่ไหวเอาไม่ทันนะ
เขาจะวิ่งทั่วคอกเลยอ่ะ
ครับผม
มันก็เละฝนก็ตกด้วย
อืม
โอ้ย
แล้วตอนนี้มานอนตรงไหนครับคุณยาย
ไม่รู้ <laughs> นอนนอนตรงไหนนอนด้านควายตรงไหนทำสะอาดเขาไม่นอนเขาไปนอนเต็งขี้ทับขี้
อ๋อ เราทำที่สะอาดไว้ให้อยู่
เออทำที่สะอาดตรงนู้นเขาไม่นอนช่างมันเถอะ
อ๋อ
สาวกว่าควาย
ครับผม
สาของเขา
อันนี้ท้องไหมยายเนี่ย
ท้องแล้วเนี่ย
อืม
หลายเดือนแล้ว
สภาพดีเนาะวัวยายเนาะ
ไม่รู้เลยยายก็ไม่เคย
อ้วนเลยครับยาย
ยายไม่เคยเลี้ยงวัว ยายเลี้ยงแต่ควาย
อืม
ควายอีตู้
ควายอีตู้
เออควายอีตู้ตอนนั้นควายตัวแม่มี
มันคืออะไรควายอีตู้ยาย
ที่ไม่มีเขาอ่ะ
อ่า
ที่มันงดงดเออนั่นก็เรียกอีตู้
อ๋อ
มีควายตู้ขี่วิ่งตกควายกี่ครั้งเลยยายหักหักตรงนี้
ครับ โอ้
ราวตรงนี้
ครับผม
นี่ในแขนนี้
อืมอืม
ตอนเป็นสาวเลยนี่นี่เห็นไหมห้อยรอยมัน
อืม นี่รอยนี่ใช่ไหม
อืมในรอยมันคิดถึงลูก
อาตาว่าหายหน้าหายตาเหมือนกันนะโอ้ทำไมอาบน้ำหล่อแท้วันนี้
เออ
ไปอยู่ทางไหนเพิ่งมานี่
เพิ่งได้เพิ่งได้ว่างมาครับอาตา
โอ้งานเยอะเนาะ
<laughs> งานเยอะงานเยอะงานเยอะ
ตังไม่ใช่เด้อตัง
โอ้เห็นว่าอาตาเพิ่งหายป่วยบ่
โอ้ยเพิ่งหายนี่เอ้ยเอ้ยเป็นสิบกว่าวันแล้ว
ไอ ป่วย
เป็นสิบกว่าวันละ
เลย
อืม
ไม่สบายนี่
เป็นทั้งสองเราก็หายแล้ว
เป็นทั้งสองเลยนะ
เออแต่เราแต่เราเป็นมีแรงเราก็เดินได้
หยุดแล้ว ไปชั่วแล้วกินข้าว
คอยยังชั่วแล้วใช่ไหม
กินได้แล้ว
ตอนนี้ก็เดินเกี่ยวหญ้าได้แต่มันไข้ไข้ยืนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกินข้าวสองสามสี่ครั้งเลยวันหนึ่งกินจุแล้ว
เริ่มมีแรงแล้วใช่ไหม
โอ้ยแต่ก่อนไม่กินเลย
กินไม่ได้เลย
<laughs> ไม่กินเลยนะอ๋อ
วันยังค่ำ เออนึกว่าเปล่า
ไม่หิวข้าว โอ้ยไข่ไข่วัดใหญ่เลย
ไม่รอดแล้วแบบนี้
นอนคิดเหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ยดูดยาคุมด้วยวานยาคุมมือ
ไข่วัดใหญ่ เออ นี่ยานะ
มันจะตายเพราะสารเคมีแหละผมว่านะ
สารเคมีเลยเป็นลม
อืม
พุบลงโอ้ย
อืม
เฮ้ย
เราก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกอยู่นี่เดี๋ยวดูแต่วัว
ครับผม
พาไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวแถวถนน
ได้กินปูกินปลาไหมทุกวัน
เออ
ไม่เป็นไรครับคุณตา ไม่เป็นไรครับอืม
เนาะแถวสีขอเนาะ
ครับยาย
อืม
ผมว่านะ ถ้าไม่จุดควันนี้นะ วัวนี่น่าจะอยู่ไม่ได้เลยนะผมว่านะ
โอ้ยมันเยอะแมงมันเยอะ
แมลงมันเยอะบ่
แมงเยอะกลางวันก็มีแมงแมงวัน
อืม อ่า
นอนไม่ได้แล้วมันขี้วัวมันตอมขี้วัว
ไฟ
อืม
เราก็จุดๆถ้าไฟแจ้งมันก็ไปลมอยู่ในไม่ไปอยู่นู่น
แจ้งก็ ดับเลย
ตรงไหนคุณยาย
ในไฟอ่ะไฟสีแดง มีไฟสองดวง
อ่า
ก็เลี้ยววันนี้ไฟนี้เราก็ดับ
อื
ไม่อยู่หรอกเพราะกลัว
ม ครับผม
เวลาลมมาก็กลัวเฮ้ยเราระวังเหมือนกัน
อืม ระวังลมนะ
อะไรเออเวลาเจ้าของอยู่ก็ต้องจุด เวลาไปเราก็ดับ
ครับผม
คนเราต้องรอบคอบ
อืมอืม
ทำให้รอบคอบไม่ได้หรอก
ครับผม
ทีนี้มันไม่เข้าเราก็ต้อง
มีคนมาขอซื้อวัวบ้างยังนี่ครับยายเนี่ย
ไม่มี
ยังยัง
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีหรือว่าไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขายนะ
ไม่ขายเขาก็ไม่มา วัวมันลงราคาไม่เอาแล้ว
อ๋อ เอาอีกแล้วใช่ไหมนี่
ลงราคาแล้ววัวไม่เอาแล้วเออเลี้ยงไปเถอะ
อ๋อ ครับผม
เป็นว่า
หยุด
นี่มันท้องได้สี่ห้าเดือน
ตัวนี้นะ
นี่
ผสมยังไงครับยาย
ผสมพันธุ์บ้านนอก
ผสมพันธุ์บ้านนอกคือ
ให้ตัวผู้เขาทับให้ตัวผู้
วัวบ้านนอก
อ๋อ วัวเป็นตัวนะ
เออนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ตัวแม่มันยังไม่ทับให้
ยังไม่ได้ทับเลยแม่
วันนั้นโอ้ยมันเต้นคอก
อ๋อ
สามสี่ห้าเดือนแล้ว
ครับผม
ออกปีใหม่ไม่ถึงปีใหม่
อืม
อีนี่ก็เดือนหนึ่งเอามาเลี้ยงนี่เดือนหนึ่ง
ครับผม
หมื่นหนึ่งเดือนหนึ่งคือหมื่นหนึ่ง ถึงเดือนไหมเนาะสิบวันเนาะ
อ่า
ซื้อมาหนึ่งหมื่นแล้วก็ลงปุ๊บพอเราซื้อปั๊บมันก็ลงราคาเลย
เล็กนี่ ได้ห้าเดือน
พอซื้อปุ๊บ ราคาลงปั๊บเลย
อืมหมื่นหนึ่งเล็กๆ
นี่ได้
อ่า
สิบวัน
ห้าเดือนนี่เพิ่งได้ห้าเดือน
อ่า
นี่เพิ่งได้ห้าเดือน
ครับผม
ออก
มันเสมอแม่มันแล้วนี่
เออเออกินเลย
โอ้ กินดีเนาะยายเนาะ อันนี้อันนี้ตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีหัวอาหารมีรำบ้างไหมยาย
กินดี ไม่มีไม่เคย เอาเงินที่ไหนซื้อ
อุ้ยคำพูดนี้ดี
เออ เอาเงินที่ไหนซื้อเราต้องหาเอง กินฟางกับหญ้าพอแล้ว
อืม ไม่ต้องไปถึงหัวอาหารนะ
อืมครับเลี้ยงอาหารเลี้ยงหมูดีกว่า
<laughs> ทำไมถึงว่างั้นนะยาย
เขาหมูกินรำหมูกินรำ
อื ม
เออคิดว่าจะเลี้ยงหมูสักสองตัวก็ขี้เกียจ
ทำไม
หมูมันแพงอ่ะ
อ่า
แต่กี้หมูไปไปพูดกับเจ้านั่นอ่ะว่าจะเอาสองตัวเนาะ
อืม
พอดีไปมาขึ้นราคาไว้หมูขึ้น ตอนนั้นพันหนึ่งเนาะ
อืม ครับผม
ตอนตอนตอนที่เราพูดไว้ว่าห้าร้อยขึ้นเป็นพันเดี๋ยวนี้มันกี่พันแล้ว
อืม ครับผม
อยากได้วัวมาอยากได้หมูมาเลี้ยงตรงนี้คอกมัน
อ๋อ
เลี้ยงเป็ดก็ขายทิ้งหมดแล้ว
อายายบอกว่าจะเอาขี้ออกให้หมดเลย
เอาออกที่ตัวมันมันล่ม
ทำไมถึงกลัวล้มอะยาย
มันโคลนด้วยมันนี่นี่คันแข้งเคียงของเขา
อ่า เอาง่ายๆนะ ถ้าวัวเหยียบโคลนเยอะๆไม่ดีป่ะ
ไม่ดีกลัวล้มคนวัวเขาตายก็เพราะแบบนี้ เออไปติดเชือกติดอะไร
อ่า
อืมเขาต้องเชือกไว้สั้นๆตอนนี้ปล่อยเชือกตอนนั้นปล่อยไม่ได้มันดื้อ
อืม ครับผม อ่า
ตัวแม่มัน
เอาง่ายๆก็คือถ้าโคลนเยอะๆนี่วัวมีสิทธิ์ตายได้
อืม เรามีมีตะขาบด้วยนะ
มีตะขาบด้วย
อืมมีตะขาบตะขาบดำๆเออเออตัวใหญ่ๆ
อ๋อ ครับผม หนึ่งที่คุณยายเห็นนะ
ตัวใหญ่ทำความสะอาดติดไอ้เราะเราะเราะนี่อย่าให้มันเข้ามา
อ่า
มันจะอยู่ในนี้ในขี้มันอ่ะ
อ่า
ยายเคยเห็นมันนั้นสิบตัวปีที่แล้ว
ตะขาบนะ
อืมตะขาบใหญ่ที่ดำๆ
มันอยู่แบบไหน ดินแบบไหน
อยู่อยู่ใต้นี่อยู่ใต้ใต้ขี้วัว
นี่นี่นี่
อ่า
เราก็ทำความสะอาดมาเรื่อยๆอย่าให้มันมันเข้ามา
อ๋อ ครับผม
อืม
อืม
เราก็รักษาจนมา
รักษาความสะอาดนะ
อืมตอนนั้นมันเกลี้ยงเดี๋ยวนี้มันแฉะฝนตกบ้าง
นี่สองสามวันนี่ฝนตกไม่หยุดเลยสามสี่วันนี่มันแฉะนี่
สามสี่วันไม่หยุดเลย
ครับผม
สิบเออเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เป็นอาทิตย์แล้วนะ
เออเป็นอาทิตย์น้ำ
คือคุณยาย
นี่นี่
ท่วมหมดเลยข้าว
อ่า
เพิ่งหยุดวันนี้นี่
อ่า เพิ่งหยุดวันนี้นะ
หาทำไมจะได้กินข้าวอ่ะท่วมหมดเลย
<laughs> แม่ผมก็หว่านสามรอบแล้ว
น้ำ
ฮะ
นี่รอบเดียว
<laughs> ไม่มีพันจะหว่านแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้แย่เลย
มันจะขึ้นบ่สามรอบ
ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่สูบจนไม่รู้จะสูบยังไงแล้ว
บอถ้าถ้าไม่คิดยาคุมมันก็ขึ้น
ฉีดยาคุมไหมฉีดไหม ไม่ได้ฉีดถ้าไม่ฉีด
อ๋อ
ทาวานยาคุมทามีน้ำทาทาขนาดนี้มันลอยเลย
ไม่ขึ้น
โอ้ย
ยายเคยทำมาแล้ว
โอ้ ไม่ธรรมดานะนะ
เออ นี่ขนาดนี่ทำนี่แล้วข้าวเล็กๆมันลอยไปเลยเราต้องเอาเอามาซ้อมอีก
อ่า โอ
เราต้องไปไปเอาเพื่อนลกมามาใส่อีก
้
คนก็ทำสองครั้งหลายคนหลายเจ้า
หลายคนแล้ววันนี้เนาะ
เออเหนื่อยเนาะทำนาเนี่ยโอ้
เราไม่ทำหรอกเราทำครั้งเดียวเป็นกินก็กินไม่ได้กินก็ทำไง
อ่า ดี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 
เออเราไม่ทำเราไม่มีตังค์
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร อ่า
ก็พอได้วะเนาะเราก็ต้องไปหาเอาที่ที่เพื่อนเขาอะเอามาใส่ใส่ห่างๆไว้
ครับผม
ไปเมื่อวานนี้
มาไม่ทันนะครับยาย
มาไม่ทันบืวบบวบกำลังออก
อ ม บวบกำลังออก โอ้ ขอบคุณครับคุณยาย
เนี่ยเนี่ยตุนชอบเออ
ใบทุ่ง
อืมเดี๋ยวตาเอาถุงให้นะ
หอมปลูกเองไม่ได้ใส่ยา
ครับผม เวลาผมรับของให้ยายมาเนี่ย ผมกำลังคิดในใจว่าผมต้องเอาอะไรมาฝากยายอีกเนาะเลย
อย่าพูดเลยไม่ต้องไม่มีผักมันเป็นไร
อ่า <laughs> ไม่
น้องคนเรามันรักกันเนาะอืม
คนมารักกันเนาะ
อืมรักกันไม่มีอะไรฝาก
อยากให้ อยากให้เฉยๆนี่แหละอ่า
อืม
อยากให้เฉยๆ
ไม่ต้องว่า
แล้วซื้อกาแฟมาฝากดีกว่าทั้งนั้น ยายกินกาแฟอยู่เนาะ กาแฟซองน่ะ ชงกินไหม
กินใส่ตาเนาะ
อ่า เดี๋ยวมาฝากตาก็ได้
ตาเขากิน
อืม
กาแฟเขากินตลอดเขาไม่กินเหล้า
โอ้ ดีนะตานะ ยายผมว่ามันเริ่มแฉะแล้วเนาะ
แต่กี้ แฉะแล้วก็เขาจะออกแต่แต่ยังไม่ถึงหัวเข่าถ้าถึงหัวเข่ามันไปไม่ไหว
อืม
มันเดิน มันจะล้ม
อ๋อ ถ้าถึงหัวเข่านะ
อืมถ้าถึงหัวเข่าเราต้องออก
ครับผม
ปีที่แล้วออกเต็มตรงนี้
อืมแต่ผมมองนะว่าคอกยายใหญ่นะ
มันก็ดี ใหญ่กว้าง
อ่า ถ้าเล็กๆนี่เละ
ถ้า ถ้าบางคนวัวเยอะๆแอบอัดกันอยู่อะแออัดแล้วทำไงแออัดยังไง
อ่า มันก็อยู่บนขี้บนอะไรเหรอเนาะ
อืมเราก็นอนในขี้แล้ว
อ่า
เปลวไฟเด้อเปลวไฟเด้อนี้เลย
ครับผม อืม
<laughs> ยายก็ทำของยายอย่างนี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสี่
โอ้ เอาสักแปดสิบพอเนาะเลี้ยงวัวเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ว่าแปดสิบเอ็ดเอ็ดเอ็ดมันปวดหลังเนาะ หลังไม่ปวดแต่มันงอม
มันงอมคือ
เออมันมันนี่ตรงนี้มันงอมมันไปสุดที่สุดตะกี้หกสิบก็ไปนวดได้เลย
อ่า
ไปนวดแถวสำโรงทาบ ได้เงินช่วงนี้ไม่ได้เงินแล้ว
ทำไมครับคุณยาย
ไม่มีงานเฮ็ด
อ๋อ
ไม่มีงานทำเลี้ยงแต่วัว
ครับผม
ช่วยกันเลี้ยงวัวแต่กี้ไม่มีวัวเราเดินสาย
อืมอืม ยังไปวัดอยู่ไหมนี่
ฮะ
ยังไปวัดอยู่ไหม
ไปวัดก็บางวันก็ไปแต่ใส่บาตรตอนถ้าบ้านนะถ้าวันพระก็ได้ไป
อ่าครับผม
ไปจำศีลไม่ได้จำหรอกแต่กี้จำได้สามปีแล้วก็หยุด
ครับ อืม